ท้อแท้กับชีวิตอะเอง
นอนท่านี้เหรอลูกทำไมอะ นอนท่านี้เหรอ ฮะมันสบายเหรอลูก
ฮันเตอร์
หืม มันสบายเหรอลูก หืมมันสบายเหรอครับ ฮะ ดู
มันได้กินไหมคะยาย
<laughs> มันสบายเหรอลูกชอบนอนท่านั้นเหรอ
มาดูโมเมนต์น้องมั่ง
ฮะ หืม เดี๋ยวมาดูน้องเนี่ยเนี่ยดูน้องทีเนี่ยน้องอยากออกมาหาเนี่ยเอ๊ะน้องอยู่ไหนนะ ไหนไหนไหนอยู่ไหนลูกไหนจัมโบ้มานี่ลูกนี่นี่นี่จัมโบ้นี่จัมโบ้มาหายายนี่นี่เร็ว
จัมโบ้
ทางนี้ลูกนี่
จัมโบ้ ไม่ไปถ่ายอ้วนนู่นแต่คลิปมันหนาถ่ายอ้วน
ดูดู พูดฟังฟังเอ้ยเอ้ยมีคนแอบมองมีคนแอบมองด้วย มีคนแอบมองด้วย <laughs> เหมือนกบแล้วเหมือนอึ่งเนี่ยลูกมันเหมือนอะไรเนี่ย
เหมือนกบเลย
<laughs>